ทักทายพอแมมพี่น้องบรรจุคนเดอ้อตอนนี้คอยมาฮอดบ้านอยญอนแล้วมาเบ่งบุญสงเฮอนะนั่นละบ้านนี่นาถือว่าเป็นบ้านชายแดนติดกับเมืองวังอ่างคําหรือเมืองวิระบ้านนี้ไกลที่สุดแล้วสําหรับเมืองจุมเฮานะ่ะเป็นบ้านสุดเขตแดนเด้ติดกับผู้สังแห่เห็นบอ่อน้าผู้แนมไปไกลๆเห็นผู้เขียวถุถุ่มอยู่เนี่สีคือเ,เขียวนะั่นเป็นผู้สังแห่แลนะน่ะขันห้ามฝ่าผู้ไปฝั่งนั้นกะเป็นอีกเมืองหนึ่ง น้องสันไส้ก็ได้กันทบานก่อนนะเฮาไปอี๋พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเสียงตู้เสียงประกาศอยู่ยึดถึงพุกเฮ้าขึ้นแล้วบอ๊ะเออแม่ค้าวันนี้นะเออแม่คขาแม่ขาบนรณยนทรพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอันนี้บรรยากาศก็เป็นนี้ละนี่มันจะมีไบฟ้านะนี่บ่หอยไปได้แล้วล่ะสบายดีสบายดีสิบเยล สีไพ่เฮาอันนั้นก่อนว่านี้มาซื้อแนวกินก่อนเองกําลังมีท่านกินข้าวเทงบ่ย่างเหละทองง่วงเทียวกําลังลงตอนนี้เนาะมีท่านได้หัวเพิ่มได้เพิ่มห้องรอบบ่กําลังตอนนี้เดี๋ยวไปเบิ้งน้ำเดียวเพื่อพี่น้องสบายดีสาวพี่เด้อนี่นะสศยษเด้อนี่เด้อเหตุไรคนถามมาอยู่คอยเคยถ่ายแต่แล้วตอนปู่ตอนก็เห็ุช่องทับอิดพุละตอนก็ ดีเจโซ่แปดแนี่เราก็เฮ็ดซ่องทำได้เสมอนี่ไลยเอาเพลงลง,น,งนี่บ่สมอนี่ประจำการยูซิเลอร์โอ้ยูเซโนโ่ oh, no, พู้แต่พอ <Just because S 2> ยังมีค่อยเห็นนะแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้เราอยู่ในเมืองพูเราเราเป็นดีเจอยู่ตามฮานกินดื่มฮัน <h án, S 2> <ๆ>เล่าฮันเบีรนี่บอโอฮานพรรี่เลอหน้าบางทีเอฟซี FC, แวะไปทางนั้นอ๋อไปตลอดเนาะ ดีเจสวยเด้อนน่เนอะสวยสมซื้อบ่มีงานละสร้างได้ทั้งเลอทังเฟส Facebook บุบ๊กสวยวันวินลไลวงภาษาไทยสาษางคิดไปดา่ายคดีนะน้องแม่ค้เคานี่แม่ค้ <c oughs> าเพ่งอ้หน้ีพ หลายคนออี่นี้นนนนคนกระไหลายาพี่น้องเขอ้ทีนนน่นี่รองายกรลีีโอ้ผู้สาวลงน้ำแล้วพูพสาวตกน้ำก็คักกมานี่ อันนี้กับพี่ร้องบ้านจำาตับานายบึงพะเนาะบ้านบึงเกที่เาะบานเวงขึ้นไปแล้วคุณสี่พสาวบันเวงใหมแล้วนี่น้องตุ๊กตาเมืนี้เป็นอะไรมั่นใจจ้าเปอร์เซ็นยบนัสห้าสิบร้อยเท่านั้นแหละบัดนีโอ้ีอนนะเก้าเก้าหนึ น้องไม่ใจเกาเาเบิรงนนเดอร์มีพูเลอรแน่อมนเดอรัยหยหสแกนแมพพืนที่ใช่ครักแท้น้อยบ่ เอาซี่เมเข้ายเสุมามาท่านจ็บดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคิดว่าเขาโสงไปหลายรอบแล้วเะดอกเพราะว่าสุมเข้ามาฮอตแล้วสิบสองโมงกว่าแล้วคนงอยู่โอภูอดปวดอยู่พูดนะพ่อแม่พี่น้องนะกองไม้สูงๆนี่อยู่ฝั่งนั้นนะมา này tắp có té này là rồi. bạn về này nhọn mà lẽ ạ nhọn chắc chết chuột là gì? Dạ phải là không? อย้อนกับบ้านเวงไในย้อ,ยอนชนะไปแล้วทีมหนึ่งทีมทรายสีพายบ้านเวงหากกินขาน้าวนี่ยังไม่ได้กินขา้าวเทงเฉพ่อยังมีมีแห้งแล้วเมื่อกี้นี่ตอนนี้ทีมสีพายยิ่งบ้านเวงกำลังขึ้นไปม,มีก็แทนาาน้ำคามเด้อนีเด้อ มาเน้าขามท,ามทั้งเม็ดอ๋อบ้านบึง บั้นบึงกับจมฮาดเมื่อกี้นี้บั้นบึงชนะไปยังมมมุ้กบสี่ฝ่ายยิ่งบั้นบึนบงอันนี้ก็ได้ไดนเนี่ยนี่กับสี่ฝ่ายบั้นบึงอันนี้ก็ะดามันจะเจาะไปเซ้นนัน้นั้งร้อเปอร์เซ้อยเลยบอสซ้อมแต่ละมือแต่ละมือซ้อมชั่วโมงบอส โอ้โอกาสชนะลายยืดสานาซูซูเดอยิ่งระวังบ้านเวงกับบ้านอัยอนบ้านอัยอนยังมีเห็นโปรโยูร่ปิเมคนบ้านเวงสีชนะแล้วบ่เนี่ย còn xe này nho này <cười> <cười> oh, <xoay ba>. <cười> <cười> xe này nho anh đã anh này, này เป็นอะไรเด้เมื่อกี้นี่วอนเป็นอะไรเมื่อกี้นี่นะนิ่งนี่สาระปอดอันนี้กะนสาระปอดกรมาด้วยนี่นั่งงามได้ยังไงนั่งงามเอาพรอนเผาตอนบุญตั้ง เ,เมื่อกี้นี่หากระปโลมาเมื่อกี้นี่นายท้ายต๊กเมื่อกี้นี่เจ้าก็ขึ้นน้ำบอกเมื่อกี้นี่นะได้ขึ้นน้ำบอกเมื่อกี้นี่ออสานะปอดสานะปอดสานะปอดทั้งสองเลยวันนี้นี่สานะปอดมื่อถึงสองคนเลยเมื่อนี้ไม่ได้ห้องเฮ็นตอนแรกเลยเนาะ เออเพิ่งก็จะมาสงเฮอนะออเพิ่งก็จะมาเบิ่งสงเฮอ,อาสอฮออาวน้ำบอดอันนี้งามๆจังเลยหลายคนก็ไม่ได้ห้องเฮ็เลยเมื่อนี่ยนาะยพอปีนึงก็มีครั้งนึงอยู่ในบ้านเขาก็ได้คนโค้งเค้งจ้าก็เคยนี่ก็พอดีมาเซม,มาเบิง่งลูทายฮะนะดาวลูทายฮะ พิมเจ้าไปเซ้นพิมมั่นใจเจ้าไปเส้นเอามีที่สองน้ำเขาไปเลยบอมือไหมบ่ตัวได้สารบ่ตัวได้จ้าไปเซ้นมันใจเจ้าไปเซ้นร้อยเออพนี้เจอพีเกินร้อยนี้นี่ะสีพายบ้านบึงนี่เคืงเหดเทอโมนอยู่พี่นี่อยู่ในมือสาวนี่พิ่ ตอนนี้บ้านเวงก็กับนย้อนเด้อนี่เด้นนี่บ้านเวงนำนาแล้ว ban về sân hạ mà kì này chồng hạt áo áo ồ ban bừng sát thế เป็นเลยเจนนี่ได้เฮาฮอบเมื่อกี้นี้มั่นใจเก่าบ่เออโอกาสสนาหลายเนาะเจอกับบ้านลบัดนี้บ้านเฮาเออโอเคสู้ๆ ลืมบอกวอ่าระยะทางตั้งแต่เมืองอสัสสรจนมาฮอดบ้านนายอนนี่นะ3ากิโลพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางมันก็ะะนี่ากิโลแต่ว่าเดี๋ยวขึ้นลายก้อนนี้ะว่าทางมันยนี้กว่าเรามาฮอดกับลายสัโมงเต็มเลยเกือบสองสัโมงไปแล้วนี่สองสัโมงกว่ามาฮอดกันทางนี่ชุดๆเลยทางนี่เน้ยค่อยก็คือเราไม่ได้ท่ายแบบจนจบงานนอกจันท่าเพิน่นสาแล้วสาก็นันท่าเพิ่นแล้วไหวไกันอจนท่ายพ่อแม่พี่น้องเบิ่งจนแล้ว ประมาณใบสามกว่าๆนข่อกิจสิเดินทางกลับและพอมันมันไกลเพราะทางมันยะแน่แต่สะพานมิตรภาพใต้เล่าแห่งที่สองจนมาหอดหมู่บ้านนี้เลยก็ร้อยสกสามกิโลผมใม่พี่น้องเลยถือว่าไก่ลายเตอร์ยู่ทางมันยะด้แต่ถ้าทางงายนี่ร้อยกว่ากิโลนี่คือว่ามีดนไก่เปลือกเบิ่งบรรยากาศอันเยวต่ออีผมใม่พี่น้องเลย เงพนอชนะแล้วจอมฮาดกับเิงพนอทิมยิงฮะตอนนี้อนาคตจะมาป็นองค์เินทุกปจนั้เป็นเร่ง นี้บึงพะเนาะกับบ้านเบงมาแล้วบึงพะเนาะหนึ่งกับบ้านเบงหนึ่งโอ้บ้านเบงอจะะาจารชนะนี่บึงอะไรชัดจุดจวดมาบ้านเบง ขายกระปุนก็จนมดนี่ทาบกระท n มาขายอืมปิ้งเท่านึงเกิโลนะขายดีขนาดพ่อเจ๊แพงพ่อ้ายอยู่ไปิ้งน้ำมีดท่านนผมโอ้โหบดีของคบันจะโลลงานศลนาเอางานศิลป์บทั้งคนดอกชั้งรูศิลป์ โอ้หมดเฉเนาะพ่นไม่ค้าเฮ้ยเตะเอาละทั้งฟิงไพแน่ดหนึ่เออค้ยซิเนาะอาสอ้ดอ่าสค้ินละสอคสกือับว่ทบ่เดียได้สั่งม่ด้ลงมากอ่ะสอบโคเดียมัก่อนะคดเดเอาไยงช่บยังเฮดคลิปิว่าเจห คลิปยูท uh. ูปเฮ็ดอยู่บ้านน้ำปลเบิ่งด้วยน้ำเป็ดแซียบยู่นี่น้ำคุณอโตอยู่อันนี้นะทอยเลยทอยเลยสิบพันทอยละห้าพันนี่ชุ่มห้าอ่ำทอยเลยสิบพันสิบพัได้สองจับห้าพละจับหนึ่ง จะได้ทุ้ยเศร้าพันก็ได้เนาะเศร้าพันก็เศร้าซ้อนสี่จับมาเดี๋ยวผมให้พี่น้องเด้อล่าเมื่อยยางแล้วเบิ่งบรรยากาศการชงเอก็ได้ก็เลยว่ากินข้าวปุ้นห้องท้องก่อนหน้าท่อน่าที่โชว์หน่อยหน่อยอันนี้ท่อนห้าสิบอันนี้น้ำเยอะสคนเด้อ ันเวงชนะกับบันบึงบันเวงใส่ชนะฟักฝั่งภูลาทีมเซ่บันจอมหาทีมสีพายิ่งนำ 哎，那都行。 เิ่งบรรยากาศงานสงเฮออยู่บ้านนายยอนมึงอัศพรแขวงสวันดนเขตก็เอาประมาณนี้เดอ้อเพราะว่าหนทางมันไกลแล้วกระทางงยะอีที่สําคัญก็ได้เลยพีท่านให้จบงานค่อยกับขอโตเมอร์ก้อนเพราะว่าเดินทางไกล30กิโลผูเอาเป็นว่าคลิปนี้สำนี้เดอ้อเดี๋ยวคลิปหน้าพอได้ไหมขอขอบพระคุณทุกคนทีน่รับชมตั้งแต่ต้นจนจบ แล้วก็คนที่เมตตาหับสมโฆษณาให้นํำเดอ้อหูข่าวมาทีหลังว่าบรรยอนได้ที่หนึ่งกับได้ที่สองส่วนบรนเวงใส่ได้ทีสามทีสี่แต่ว่าทีมยิ่งนี่บันเวงได้ทีหนึ่ง